โอเคเราจะไปเป็นพนักงานร้านดังหนึ่งวันนะคะชื่อร้านว่าเพราะว่าหน้าร้านยุ่งมาก
มันจะแน่นไปไหมคะ
อันไหนของผมวะ
มาม่าบอกว่าอร่อยอะไรกันนักหนา
คือเขาไว้ใจเราอะเราต้องทำให้ไม่พลาดนะคะวันนี้
แจ้วันนี้จะได้ทำเค้กไหมคะ
ได้
แล้วเดี๋ยวคืนนี้อยู่ต่อนอนดูว่าที่นี่มีผีไหม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Timmy Time ค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันบนรถนะคะ
สาวๆทั้งหลาย
เออมีแต่สาวๆกำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักที่แต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะ spoil เบาๆเฮ้ยเขาก็ต้องเห็นชื่อคลิปอยู่แล้วปะ แต่จะแบบไม่บอกหรอกว่าจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ทันแล้วโอเคเราจะไปเป็นพนักงานร้านดังหนึ่งวันนะคะชื่อร้านว่า Bonnana ถูกถูกเราจะไปเป็นพนักงานร้าน Bonnana กันนะคะเป็นร้านเค้กกล้วยหอมของเจ๊บิววราภรณ์แล้วคือตอนนี้เป็นกระแสมากเพราะว่าที่ไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีคนอยากกินนะคะแล้วก็สั่งไม่ทันนะคะเพราะว่าเขาโซเอาไวมากไม่ว่าจะเปิดออนไลน์หรือว่าเปิดสั่งจองล่วงหน้าก็คือโซเอาโซเอาหมดตลอด
อยากกินอ่ะวันนั้นอ่ะที่พี่บิวมาให้หนูก็ได้กินสองคำแล้วก็หายไปไหนเราไม่รู้ โดนขโมยไปละ
แสดงว่ามีจุดประสงค์แอบแฝงนะคะวันนี้เราไปกันแบบอยากกินนะคะทุกคนที่ไหนได้ไปช่วยเขาทำเฉยๆแล้วก็ขายหมดไป
เราต้องกินวันนี้ถ้าไม่กินเราไม่กลับ
เออ
ตื่นเต้นไม่เขาบอกวันนี้เขาเปิดขายแบบ walk in มาซื้อวันแรกหรอมีออนไลน์แต่ต้องมารับแต่วันนี้เหมือนแบบเปิดวางขายเลยมั้งไม่รู้เหมือนกัน
มีมีเหมือนมีจองทาง
ออนไลน์
ไลน์แมน
ไม่แต่พี่เขาบอกวันนี้เปิดร้านวันแรก
อ๋อใช่เปิดแบบเป็นทางการก็คือมีมีให้สั่งทาง ไลน์ แมน มีจัดส่งแบบความเย็นจัดส่งต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ จากที่เห็นใน story แวบๆนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูจริงๆว่าแบบว่าเขาพร้อมขายขนาดไหนเพราะว่าบอกเลยว่ายอดขายเขาถล่มทลายเขาเปิดสามนาทีหมดสามนาทีหมดทุกคน
คุณลุกอ่ะ
เออเปิดแบบแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดก็คือจะเอาที่ไหนไปกินก่อนเราก็เลยต้องแบบไปถึงร้านเพื่อไปแซงเป็นพนักงานไปทำแต่จริงๆเราอยากไปกิน
เขาหรือเปล่าวันเนี้ย
เออผมก็กลัวอยู่นะคะแต่ว่าขออนุญาตแล้วเขาบอกว่ามาได้
มาเลยมาเลยสนุกแน่นอนเขาบอกอย่าง
อ่ะโอเคได้เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเป็นพนักงาน
เฮ้ยเด็กคุณเขาให้เราไปแต่ร้านเปิดเลยเนี่ย
จริงเหรอเขาเปิดกี่โมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมง
เขาเปิดสิบเอ็ดโมงทุกคนสำหรับใครนะคะอยากกินนะคะเดี๋ยวรอดูข้อมูลแป๊บนึงเดี๋ยวไปถามแจ้ให้กับตัวเลยถ้าแจ้อยู่นะน่าจะอยู่มาวันแรกแจ้อยู่ตลอดแจ้แบบทำดีมาก
เขาทำเองเขาบอกว่าเขามาสอนพนักงานเองกับมือทุกคนทุกคนเลย
อ๋อเป็นสูตรเขาเอง
ใช่อุ้ยอยากกินอ่ะ
อืมไม่กินอะไรมา 24 ชั่วโมงเพื่อมากิน Bonnana ยอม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 แต่เราจะไปกิน Bonnana ทุกคนไปกัน โอ้ทุกคนเราถึงกันแล้วนะคะนี่เขาอยู่กันที่ บี บี Plaza ค่ะนี่ว้าว
ชาบูหมาล่าก่อนไหม
มีชาบูหมาล่าจริงแต่ประเด็นคือนี่เก็บทั้งประเทศอยู่นี่ป่ะทุกคน เฮ้ยทุกคน ไลน์แมนเยอะมากผมว่าอันนั้นแน่เลยนั่นไงผมเจอ ป้าย Bonnana แล้วหลังคาแดงๆน่ะทุกคน คือตอนแรกอะผมนึกว่าบีบีพาซ่าเป็นของน้องบีบี
มันชื่อมีพาซ่าพอดี
ใช่มันชื่อบีบีพาซ่าเอ้าหรือว่าเป็นของเป็นของน้องบีบีจริง
เลิศมาก ไม่รู้อ่ะ ลองถามเขาดู
แจ้บีบีพาซ่านี่คือของบีบีไหม คือเฮียสร้างไว้ให้ หรือเปล่า
ถามดู
โอ้นี่วันนี้เราไม่ได้มามือเปล่า เรามีของติดไม้ติดมือมานี่
ต้นไม้น่ารักมาก
สำหรับคนเปิดร้านใหม่นะคะ และน้องเจ
เชอรี่
รี่
เชอรี่พรีเมียมอ่ะ
คือวันนี้เราตั้งใจแต่งธีมแดงมาเพราะว่าร้านเขาเป็นแดงขาวเหลืองด้วย
ใช่แดงขาว
อุ้ยคุณ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ค้าบอกเร็วๆรีบมาช่วยหน่อยยุ่งมาก
รู้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ อะไรเอ่ย ของฝากของขวัญ แล้วนี่ไม่ใช่เจ้าของร้านซะด้วยนะคะถือว่าฝากโบแล้วกัน ได้ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ หอมมาก ไม่ใช่ใครจะหยิบกินก็ได้นะคะดิฉันยังกินไม่ได้เลย จริงเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนไปเปลี่ยนชุดก่อนพนักงาน
อ๋ออ๋อ
มีชุดพนักงานให้ด้วย
ดูอ่ะ เรามาช่วยนะวันนี้
ว้ายว้ายอะไรคะนี่คืออะไร
เปล่าค่ะบอกค่ะบอกค่ะไม่ได้ทำ
แย่แล้วแย่แล้ว หรือว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเราควรถอย ทุกคนคือขายดีมาก
ไลน์แมนทั้งประเทศอยู่นี่แล้ว ใช่เพราะว่าหน้าร้านยุ่งมาก ไม่ค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่ใครจะกินก็ได้เห็นไหม มันจะเหลือให้คนซื้อหรือเปล่า
เลยค่ะ
เปิดออเดอร์ค่ะ
น้องสอนเลยค่ะออเดอร์
บุบบับบุบบับรับโชค M N หนึ่ง ใส่ช้อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ทีมจัดออเดอร์สักครู่นะคะทุกคน
นี่คือ M Nutella อ๋อไซส์ M Nutella M N ก็คือ M Nutella ไซส์เล็กมินิ Nutella L ธรรมดาคือ L ชีส โอเค M ธรรมดาสองก็คือจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะ หาไม่เจอ อันนี้ M N สองค่ะใช่ไหมถูกไหม
เฮ้ยถูกถูก
ถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อได้ค่ะนี่นี่เห็นไหมหนูเริ่มเป็นงานแล้ว
โอเคอ่ะไป
โอเคมา สี่เก้าสามสามด้วยค่ะ
สามอยู่ไหนอะสี่เก้าสามสามอันไหนคะ
สี่เก้าสาม มาถึงผมยังไม่หายใจเลยนะ โอเค นี่สวยงามช้อนสี่ค่ะ ไวกว่านี้ไวกว่านี้ไวกว่านี้
แป๊บนึงนะยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลย
เหมือนกัน คุณอย่าโลภ
สนุกอ่ะ
เอ้ยสนุกจริง เอ็น แอล คืออะไรคะ เอ็นแอล
นูเทลล่า L หนึ่ง เฮ้ยหรือเปล่า M สอง
เอ็มสอง
M ธรรมดาสองเปิดว่านี้อยาก
แต่คุณอย่าทำผิดนะคะทำผิดขึ้นมาก็คือเสียหายนะคะ
คือทิชชู่ก็น่ารักมากอ่ะทุกคนดูดิ
ใช่
น่ารักมากจริง
คือทุกอย่างคือ Bonnana บอกแล้วว่าทำถึงจริง
เนี่ย แล้วเจ๊ก็ให้เสื้อเราด้วยพี่
ใช่ เนี่ยฮะ
มาม่ากำลังติดสติกเกอร์อยู่ไปดูเร็ว
หนูรู้แล้วหนูจะมาทำอะไรดีเดี๋ยวหนูมาทำกับมาม่าดีกว่า
แล้วเดี๋ยวไม่มีหน้าร้านเรามาแปะสติ๊กเกอร์ต่อนะคะ
อ๋อ
ได้ได้เลยไหมคะ
ได้ ซื้อได้เลยค่ะ
คือมาอยากได้เสื้อ
ถูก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 โอเคเราไปเปลี่ยนเสื้อกันพี่
ทุกคนของเราน่ารักกว่า ผมไม่มีเหรอ
โอ้มันไม่มีด้านหลังไม่มี
ผมมีไหม คุณก็ไม่มีด้านหน้า
ใช่แต่ผมชอบลายช้อนว่ะ แต่อันนี้ก็น่ารักอ่ะ
คือเราเป็นพนักงานเต็มตัวแล้ว มาค่ะ มาช่วยจัดออเดอร์กันค่ะ
มาเลยค่ะเดี๋ยวช่วยจัดค่ะ มีอีกไหมคะ
อ่ะ ถูกนะ
ถูกถูก N
เป็นพยานนะ
M กับ N M
รับผิดชอบร่วมกันนะ นี่ค่ะ
ตอนแรกจะเรียกช่องว่าอะไรวะช่องทิมมี่บัต
ใช่
ช่องทิมมี่บัตทิมมี่กับมี่บัตเจ็ดหกหกเก้ากลางถุงเตรียมไว้เลยค่ะ
อันนี้ร้อนๆจากเตา อันนั้นกำลังเย็นๆเข้าเตา คือมันหอมมากทุกคนแบบหอมมาก ตั้งแต่ปากซอยอ่ะ หอมตั้งแต่ปากซอยอ่ะ
แล้วชีสให้แบบจุกมากอ่ะอันเนี้ยดูดิ วันนี้ขอกินคนเดียวถาไซส์ L โอเคปะ
ได้
ผมขอกินชีสนูเทลล่า
ได้งั้น ไม่ผมคุณกินไซส์ L ก็ได้แต่ผมขอแค่ตรงกลางทุกกล่องที่คุณกิน
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
ออเดอร์ คนละอันค่ะ
นู L สองชีส L สอง
L ชีส
มีแค่สองหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันจะแน่นไปไหมคะ
อันไหนของผมวะ
ไม่อันนู้นคุณยังไม่ได้ใส่อันนี้ออเดอร์เก่า
จัดใหม่เลยจ้ะจัดใหม่เลย
หนูมีอะไรกระซิบเมื่อกี้หนูไปช่วยแม่ติดสติกเกอร์แม่บอกว่าอุ้ยขายดีมากเลยแต่ว่าไม่รู้อร่อยอะไรนักหนาคนซื้อเยอะ
ไม่รู้อะไรนะ
ไม่รู้อะไรอร่อยนักหนา
เขากินขนมเหรอ
มาม่าบอกว่าอร่อยอะไรกันนักหนา
คือร้านอื่นอ่ะเวลาเราไปทำงานอ่ะเขาก็จะแบบให้ทำงานแบบกักกักแบบว่าแบบเฮ้ยไปจัดการส่วนที่ไม่สำคัญร้านนี้มาถึงปึ้งเลยให้เราทำทุกอย่างเลย
เออรับออเดอร์จัดออเดอร์
ใช่รับออเดอร์จริงเลยทุกคน
ส่งออเดอร์ทุกคน
คือเขาไว้ใจเราอ่ะเราต้องทำให้ไม่พลาดนะคะวันนี้
ถุงก็แบบพรีเมียมมีแบบคำว่า Bonnana อยู่ตรงเนี้ยคุณน่ารักจังอ่ะ
จริง
พี่พิมพ์จองร้อยชิ้นค่ะ
<laughs>
เป็นสิ่ง ไม่รู้ว่าเป็นยูทูบเบอร์
อุ้ยมันสนุกนะ สนุก
แล้วถ้าทำอย่างนี้ทุกวันสนุกไหม
ก็ยังสนุกอยู่
งั้นน้องเปิดออเดอร์เลยค่ะ
โอ้ย มาค่ะ ไม่กลัวค่ะ
ถ้าพร้อมก็จะเปิด
ได้
พร้อมค่ะนี่ หนูเตรียมไว้หมดแล้ว
เมื่อกี้คือตอน สิบเอ็ดโมงอ่ะเราเปิด ไลน์ แมน ใช่ไหม แล้วออเดอร์มันก็เข้ามาจนเครื่องแฮงก์แล้วเรา สิบเอ็ดโมงสามนาทีเราก็ปิดเนี่ยเพิ่งเพิ่งเคลียร์จบของสามนาทีแรก
สามนาทีแล้ว
อู้เคลียร์ไปชั่วโมงกว่า
พี่พี่พี่ทิมพร้อมพร้อมอีกสามนาทีไหมจะได้เปิดใหม่
ได้ค่ะพี่อนินมาเลยแต่ว่าผมอยากกวนเค้กอะ
อยากอะไรนะ
อยากทำเค้ก
ผมว่าเขาอบเสร็จหมดแล้วมั้ง
แจ้วันนี้จะได้ทำเค้กไหมคะ
อ๋อวันนี้ปิดโรงงานแล้ว อุ้ยเสื้อน่ารักเนอะ
ใช่
น่ารักมากเดี๋ยวซักแล้วเอามาคืนด้วยนะ
ได้ค่ะได้ น้องรอต่อแล้วนะน้องน้องรออยากได้
แล้วเดี๋ยวคืนนี้อยู่ต่อนอนดูว่าที่นี่มีผีไหม
เฮ้ย
เอาเลย
จริงเหรอ
ผีกล้วยหอม
ผีกล้วยหอมผีชีสผีนูเทลล่า
เขาบอกว่าที่นี่เจ้าที่แรงมาก
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าอ่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคือวันแรกอะตอนนั้นที่ยังไม่ได้ขายของใช่ปะอุ้ยมีหลักฐานด้วยนะอยู่หลังบ้านคือน้องอะจัดอยู่ห้องสต็อกจัดถาดเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีการขายของเลยนะจัดสต็อกอยู่เสร็จปุ๊บ เท้าเขาอะทะลุเก้าอี้ลงไป เก้าอี้พลาสติกสีส้มอะ ทะลุลงไปแล้วติดอยู่ครึ่งชั่วโมงเลือดสาดเต็มพื้นหมดเลย วันแรกที่มาจัดที่มาจัดของ แล้วเสร็จปุ๊บเป็นวันแรกที่ปอยตึงมาที่เนี่ยสองคันต้องมาช่วยงัดขา ใช่แบบช่วยงัดออกแล้วน้องก็ไปที่โรงพยาบาลพระรามสองแบบมันไม่น่าเชื่อแค่แบบว่ายืนบนเก้าอี้อ่ะแล้วก็จัดของอ่ะ กลายเป็นแบบว่าปอเต็กตึงตรงเนี้ยวีวอวีวอสองคัน แล้วทีเนี้ยก็เลยไปดูดวงเขาก็บอกว่าเจ้าที่ที่เนี่ยแรงมากต้องไหว้ทุกวัน ใช่แต่ว่าไหว้แค่สองครั้ง
อ้าววันนี้จะมีอะไรไหมนะ
อ้าวก็นี่ไงขายดีอยู่เลย
ใช่ขายดี
หรอ มันไม่ต้องไหว้เนาะ
ไหว้อะดีแล้วเจ๊ไม่คือขายดีอาจจะส่วนหนึ่งแต่อุบัติเหตุไงอาจจะเกิดขึ้นได้อีกอะไรอย่างนี้ไง ใช่
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเราไหว้แล้ว
อืม
เจ้าที่ที่นี่แบบว่าแบบคนที่อยู่มาก่อนอะแบบเหมือนเป็นเหมือนกับพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบคนที่แบบ สมัยโบราณอะ อะไร feel นั้นอ่ะไซส์ M สิบเอ็ดชิ้นค่ะ M สิบเอ็ดชิ้นชีส
ธรรมดาเหรอคะอันนี้
ชิ้นอย่างเดียวหนึ่งค่ะสอง
มาแล้วค่ะ
สาม
เก่งแล้วพนักงานชุดนี้เดี๋ยวรับเป็นพนักงานประจำเลยครับ
คิดตังค์อ่ะต้องฝึกคิดตังค์ด้วย
คิดตังค์ด้วย
ชิ้นละร้อยห้าสิบคูณสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่
เฟิร์สเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งห้าคูณสิบพันห้าบวกห้าร้อยสองพัน
หนึ่งพันห้าร้อยบวก พันสามร้อยค่ะ หนึ่งก็ลองเพื่อน
ทั้งหมด หนึ่ง
พันหกร้อยห้าสิบบาทเลยอ่ะทำอะไรกันคะ
กำลังรับออเดอร์ค่ะใช่
ฝ่ายจัดออเดอร์คือฝั่งนี้เหรอคะใช่ค่ะใครเป็นคนสอนคะ พี่คนไหนไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะสุดยอดนี่คือคนรับเข้าทำงานนะเพราะว่ามาวันแรกคือเป็นทุกอย่างเลย
มันมาร้านนี้มันพูดอะไรปะ
อะไรคะ
กูไม่ได้มาช่วยมึงกูมาเพราะเขา
ใช่ เพราะว่าอะไรมันบอกว่ามึงพี่ทีมจะมาสิบเอ็ดโมงมาหรือยังอุ้ยมาตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
อุ้ยเราก็ติดอยู่ แล้วนี่เฮียล่าสุดอยู่โรงพยาบาลจะถอดสายน้ำเกลือแล้วก็มาเพราะว่า
รักช่อง Epic Time มาก
ถ้าว่างๆไปเยี่ยมได้อยู่ตรงนี้
เอ้า ไปต่อเลยป้าอยู่ใกล้ๆไปหาเฮียได้นะได้คอนเทนต์ แล้วต่อไปคุณจะทำหน้าที่อะไรกันคะ
น่าจะต้องไปช่วย
ไปเลยค่ะขมอนนี่สวัสดีค่ะ
หนูเซียนละคุณแม่สอน
ไหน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 โชว์โชว์
ได้นี่คุณแม่ทำให้ดูก่อนถูกต้องฮะ
น่ากินมากดูดิ ระหว่างทางคุณแม่บอกน่ากินแล้วบอกว่าแต่ว่ากินกันเยอะ เมื่อวานเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้มาปวดท้อง มาที่บริษัทนี้แหละตอนนี้บิวเขาไปอยู่หลังบ้านมาก็เดินตามไปบิวเขาไปทำอะไรวะเสร็จแล้วไปเรียงกล้วยกัน กล้วยเต็มเลยนะมาแล้วบอกบิวเดี๋ยวมากินลูกหนึ่งนะอุ้ยไม่ได้เลยกินไม่ได้นะ บอกกินไม่ได้มาท่านนี่บอกให้แม่กินเถอะ
เพราะว่าอะไรอะแถลงข่าวเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันไม่พอของลูกค้า กล้วยลูกหนึ่งมันก็
มันก็พิสูจน์อ่ะ
ไปดูเลยหลังบ้านมีแต่กล้วย
ใครอยากเป็น partner กับ Bonnana นะคะติดต่อเข้ามาช่องทางนี้ค่ะ
ใครปลูกสวนกล้วยติดต่อมาได้
partner คือขายกิจการ
เฮ้ย
มันพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่บอนดี้รู้ป่ะทำไม่ไหวแล้วกูจะขายกูจะขายกูเห็นมึงขยายขยายค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่เขาทำตู้กดบอนดี้อะอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่สำหรับมันอะแล้วมันเหนื่อยอะมันจะพูดอะไรวะไอ้โบเอาของว่า กูกูไม่ไหวแล้วอะแต่สุดท้ายมันขยายขยาย เนี่ยก็ทำรองรับตู้กดมันนะ ว่ามันจะขยายไปหลายๆที่แล้วมันไม่มีใครดูแลมันก็เลยคิดว่าต้องหาขนมมาขายเพื่อที่จะมีตู้กดอยู่ข้าง ขยายขยายขยายยังไม่จบมันเคยพูดว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่าเออความฝันของมึงคืออะไรอ่ะมันถามโบก็เลยว่าก็น่าจะแบบอยากเปิดร้านอาหารนู่นนี่นั่นอยากทำนี่พูดอะไรแน่ใจเหรอ มึงรู้เปล่าว่าร้านอาหารคือเหนื่อยมากเลย ว่ากูไม่เอาหรอก
ร้านค่ะเป็นร้านอีกร้านหนึ่งของเจ้
แต่วันนี้เรามีพนักงานเพิ่มอีกสี่
ใช่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ
วันนี้ได้ทั้งวันเลยใช่ไหม
ไม่แต่มึงปล่อยตากล้องไว้สักคนนึงก็ได้
วางตรงนี้
อ๋อ ได้
ไม่ถามจริงใช้ได้เต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่เลยครับ
แล้วมาแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว
จริงๆเราแอปมันเป็นพนักงานเพราะเราอยากกินเค้กกล้วยหอมไงเราก็คืออยากจะมาซื้อ
แต่เขาบอกว่า walk in บ่ายสอง
บ่ายสอง
งั้นบ่ายโมงห้าสิบเก้าเราก็ไปรอหน้าร้าน
ห้าสิบเก้าเรา
ต่อ
ผมว่าเขาน่าจะมากดกัน
มาก่อนมาก่อนมาต่อคิว
จะซื้อ จะรอเป็นคิวนึง
ทีมงานผมทุกคนต้องได้กิน Bonnana ที่ไหนได้แจ้บอกไปพอจริงๆ พอไป
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะได้
ค่ะโดนขยะขยะ อุ้ยถุงแป้งทำค่ะ
มีคนปิดไม่ได้ค่ะ
ใครชื่อถุงแป้ง ถุงแป้งหักเงินเดือน
แม่จริงๆหนูกำลังจะหยิบแล้วมันลื่น
ถุงแป้งต้องระวังมากกว่านี้เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ของถุงแป้งค่ะ
อุ้ย
รอเล่น อันนี้ของเราถ้าหลุด คิว ซี ปุ๊บต้องทำลายทิ้ง
ขอโทษนะคะทุกคนขอโทษนะคะไม่ได้ขายนะคะชิ้นนั้นที่เลอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเองนะคะทุกคน
ประเทศอะไรที่มีอายุยืนยาวที่สุดเออมีใครรู้บ้างประเทศญี่ปุ่นปะคะว้ายถูกได้ไงอะพี่เอ้าใช่มึงถามกูอีกทีนึง ที่มึงถามกูสามารถแชร์ต่อได้ไหมบิว ใจไปทำตำแหน่งอื่นไหมคะจะหา
ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ตำแหน่งไอ้นี่ทานเลย
ไม่ได้นี่ต้องใส่ชุด
อ๋อต้องใส่ชุด
คนที่คนที่จะทำเกี่ยวกับอาหารใส่ชุดแบบนั้น
ขนม กูต้องแบบอย่าให้เห็นอะไรผมไม่แต่เส้นเดียวนะคะ และชุดคืออะไรเพิ่งแกะมาใหม่
ใครจะทานเนย
พี่ไปทานโอเค
ทำเดี๋ยวพวกหนูทำ
ให้ให้นี่ก็ได้อ๋อแค่แมสก็ได้โอเค
ใส่หมวกกับแมสค่ะใส่หมวกกับแมส
โอเค
เอาใส่หมวกใส่แมสได้
ต้องเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะโอเค
อันนี้เคยทำอาหารมาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยค่ะเก่งเลยค่ะเก่งเลยค่ะ
เคยทำอะไรอร่อยที่สุดคะ
ต้มยำ
เค็มชัวร์เลย เค็มชัวร์เลย
พี่ขอหนึ่งนาที
เมนูขนมเคยทำไหม
ขนมไม่ค่อยค่ะขนมไม่ค่อยอาจจะต้องเรียนรู้นิดนึง
เพราะฉะนั้นทาได้เนาะ
ได้ค่ะ
อุ้ยมาแล้วน้ำเค้ก
คนให้ทั่วแล้วปาดเลยแต่พอดีนะไม่ฉ่ำมาก
แล้วก็ปาด
ใช่ปาดให้ทั่วใช่อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ มันต้องแบบมือมันต้องแบบมีความแบบนิดนึง
อ๋อแค่ขอบใช่ไหมคะ
เอาให้ทั่วเลยนะ
ไม่ไปกระเป๋าทำไม ไปไหนคะ ไม่มึงจะไปไหนว้าย จะทายยินแต่ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องเลย
อะไรอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ไอ้นี่มาขายหน้าร้าน
คุณทับทิมเขาจะมาขายต่อ
ได้ได้หมดเอาเลยจริงๆนะเคยเคยทดลองไหมว่าแท่งหนึ่งอ่ะใช้ได้กี่ใช้ได้นานขนาดไหน
ใช้ห้าร้อยครั้งยังไม่หมดเลยอ่ะ
มันนานมากเลยอ่ะกูใช้แล้วกูจะกินเข้าไปแล้วกูอยากเห็นแท่งใหม่ มัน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 ใช้ได้นานมาก
ใช้ได้นานมากแล้วมันฝานออกใช้ได้อีกนะคะ
นี่คือคนที่ทำมาแล้วพันกว่าชิ้นพี่ลองดูพี่ลองเลย เอาแล้วหมื่นกว่าชิ้นคนนี้อ่ะลองดูของแท้เป็นยังไง ลองดูนะ
กลมเลยแจ้อ๋อแต่ละคน อ๋อช่ำๆแบบนี้ โอเคค่ะเฟิร์นเก็บภาพดีๆนะมันจะไม่ได้เห็นบ่อยๆหนึ่งสองสาม
นี่ช่ำๆจัดให้ช่ำๆ พี่ทำมากี่กี่อันละคะเป็นพันชิ้นถึงไหมถึงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าครับ
มาแล้วออเดอร์มาแล้ว ต่อแถวค่ะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงห้าสิบสองเราก็อยู่กันที่ Bonnana แล้วค่ะ
เรามา walk in นะคะคือเขาเปิด walk in ตอนบ่ายสอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้บ่ายไง
เขาเขาเขาได้แล้วอ่ะคุณ
คุณเอาอะไรดีอ่ะคุณเอาอะไรดี
ผมเอานูเทลล่าชีส
อุ้ยเราเรามีกี่คนเรามี
สี่คนฮะ
เรามีสิบ
อ๋อ
งานทำงานทำงาน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วถึงคิวแล้ว เอาอะไรสั่งเป็นรหัสเลย เอา
เอา เอ็ม เอ็น เอาอย่างละแปดไหม
อ่าได้แล้วก็ เอ็ม แปด
เพราะว่ามาสี่คน
ไม่ใช่ไปฝากที่สตูด้วยค่ะ
ได้ได้กินช็อป เอฟ เอ็น แปด เอ็น แปด
เป็นหกชิ้น
ใช่
สรุปแจ้บอกว่าเดี๋ยวไปจัดเองนะข้างหลัง
พ่อมาจัดเองดิ
โอเคไปไป เดี๋ยวผมไปช่วยเขาจัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม
คุณทัพทีมคุณมาเติมไปไปนู่นไปนู่น
เขาไปเขาไปจัดออเดอร์
ไม่แล้วเรามาดูออเดอร์เองด้วย
ได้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 ทั้งหมดเท่าไหร่คะจ่ายก่อนเฮ้ยแล้วเราก็มาใส่ออเดอร์เองต่อ
ใส่ออเดอร์ โอนแล้วโอนแล้ว
เจ๊หนูโอนแล้วสี่พันสองร้อย
โอ้ยอันนี้กินกันกี่เดือนนะคะ
กินวันเดียว
สตูนี้กินกันเยอะมากเลย
ทุกคนตอนนี้นะคะระหว่างที่ยังไม่มีออเดอร์เข้ามาเราจะไปเยี่ยมเยียนตู้บอนดี้ด้านหน้า บอนดี้เจลลี่ อุ้ย นี่แหละเอาน้ำเปล่าค่ะ
อันไหนอร่อยบอกหน่อย
ผมว่าราสเบอร์รี่อะไรคุณชอบราสเบอร์รี่ไหมคุณชอบเบอร์รี่ไหมถ้าไม่ชอบราสผมแนะนำอันนี้อันแคลเซียมค่ะแคลเซียมคือเป็นแบบ mix berry แบบโคตรอร่อย
อีเมลอนไปร่อนเลยด้วย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เออเออเออ
ผมเอาราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่แล้วก็น้ำเปล่า
กดยังไงก่อนทีเดียวได้ไหม
นี่ไงนี่ไงไม่ได้ค่ะจ่าย
ไม่กดได้ทีละอันเหรอ
อ๋อนี่ค่ะรสราสเบอร์รี่ของผมเป็นวิตามินผิวนะคะนี่ค่ะพร้อมเพย์อ้าวตู้จ่ายสินค้าไม่สำเร็จ ไม่เป็นไรนะคะเจ้าของร้านอยู่นี่เราเคลียร์ได้
จ่ายตังค์แล้วด้วย
พี่วิวมาแล้ว
ตู้จ่ายสินค้าไม่สำเร็จค่ะ
นี่รอไฟขึ้นหรือยัง
รอเลยรอค่ะรอ
หมดแล้วใช่ไหม
รอเฉยๆเลยจนมันขึ้นว่าตู้จ่ายสินค้าไม่สำเร็จ
ของจริงนะคะทุกคน
อุ้ยแต่ตู้เขาน่ารักมากเลย
แต่มาได้อุ้ยร้าน Bonnana อยู่ตรงอยู่ตรงเทียนทะเลนะทุกคน search search มาว่า บี บี พลาซ่า แต่ว่าให้เช็คก่อนนะคะว่าแจ้เปิดขายกี่โมงกี่โมง
ใช่เช็ค
ก่อนอุ้ยอุ้ย
มาหมดเลย
อ๋อคือมันไหลลงมาแล้วมันก็คือว่าไม่สำเร็จใช่ไหม
ไม่ได้ไหลเลยค่ะ
มันไม่มีอะไรหมุนเลย
มันเป็นเคสพิเศษที่เรามีแขกรับเชิญเราก็เลยตั้งตั้งระบบพิเศษไว้ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยแอดมินเราสามารถแก้ไขปัญหาได้จากระยะไกล แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่สาขานี้ผมมีกุญแจ คุยจริงๆแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกของเราเป็นเครื่องคุณปู่เพราะฉะนั้น เป็นไปได้ว่า
ให้ทายหนูกดอันไหน
กดอันไหนครับ
ลองทายก่อนลองทายก่อน
ราสเบอร์รี่เพราะตอนแรกตะกี้บอกว่าราสเบอร์รี่หมด
ถูก
ราสเบอร์รี่
ใช่ค่ะมาแล้วค่ะทุกคนนี่ได้มาแล้วเจลลี่ของเรานะคะราสเบอร์รี่ the best ทำไมมันอร่อยจังเลยอะเจ๊ราสเบอร์รี่อร่อย
แจ้ชอบทำให้มันอร่อย
เฮ้ยจบ
ราสเบอร์รี่แล้วก็ mixed berry หนูชอบมากคือแบบรสชาติที่ถูกต้อง
เป็นวีแกนด้วยนะ พี่เอกกินเรียบอ่ะ
ใช่ชอบมากทุกวันเดินมาแล้วก็ฉีก
ขโมยไปหมดแล้วที่ทีละรสว่าแล้ววันนั้นที่บอกกินเขียวแล้วขี้ทั้งวันใช่เขาได้เขาชอบละซอง
ไม่รู้ของแกเดี๋ยวเดินมาหยิบเดินมาหยิบ
ดึกๆเขาก็มาหยิบอีกรอบนะ
ทุกรสเหรอคะ
ใช่ทุกรสเพราะว่ามันสารสกัดมันแม็กแล้วไงหนึ่งซองต่อวัน
คุณก็กินเล่นเป็นของกินเล่นเลย
คือเวลาอยากกินขนมไงแล้วมันแบบว่ามันได้ประโยชน์ไง
ผลไม้สิบสามชนิดค่ะ
แน่นๆจุก
ๆคุณสมบัติอีกหนึ่งอย่างก็คือเราสามารถทำเป็นบัตรได้
ๆเฮ้ย
บอนดี้เจลลี่บัตร
บอนดี้บัตร ลงไปกดได้ไม่กี่ตู้หรอคะเจ๊ตอนนี้
ตอนนี้มีหกครับมีที่บานาน่ามีเซนทรัลพระรามสอง
อยากกินรสอะไรกันเดี๋ยวเจ๊กดให้
เอสเก
อ่ะลองมากดเองไหมทีนี้รีบขึ้นแล้ว มาถุงแป้งก็ได้มา
เอารถรวมไหม
เอออารมณ์รถ
เอ้ยเอ้ย
เปิดกล้องจับดีๆ
อุ้ย
ได้แล้วลงต่อลงต่อลงอีก
เขาคิดอยู่เขาคิดอยู่ว่าจะขึ้นหรือลง แล้วก็รอไฟขึ้นแป๊กอ่าแล้วก็หยิบได้เลยอ่ะหยิบไฟมันสว่าง
ค่ะ
แบบเย็นเลย
อุ้ยเย็นเออว่ะข้างในเย็นนะ
น้ำเปล่าไหมน้ำแร่ นี่คือน้ำแร่นะ
กดกันได้ตามเซ็นทรัลทั่วไปนะคะทุกคนเซ็นทรัลทั่วไปก็หกก็เยอะนะ
ไม่ก็สั่งออนไลน์
สั่งออนไลน์ง่ายสุดเพื่อนๆไม่ต้องมากดหรอก
ไม่แต่บางคนก็อยากเอา
อ๋อ
อยากกินขนมอะไรเงี้ย
โอเคทุกคน
เฮฮากันไป
นอกจาก Bonnana ก็มีบอนดี้ด้วยนะจ๊ะ
โอเคทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ช่วยจนออเดอร์หมดแล้วออเดอร์ LINE MAN หมดแล้วเคลียร์ไปล็อตหนึ่ง
สามรอบนะเราทำออเดอร์ LINE MAN
สามรอบรอบละห้านาที
ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ
หอมค่ะสนุกด้วยค่ะ
จริงหอมจริง
หอมแล้วก็ในนี้ไม่ร้อนเลยตอนแรกวันนี้คิดว่าจะได้ทำเค้กด้วยอยากทำอยากทำด้านใน
อยากทำ
อยากทำด้านในแต่ไม่ได้ทำแต่มาทำใช่
ภาพในหัวผมคือนั่งขายหน้าร้านอย่างเดียว
ไม่ภาพในหัวผมก็คือมาแพ็คของแต่ผมอยากทำอันนั้นด้วย
งั้นเดี๋ยวอันนี้เป็นพนักงานใช่ไหมเขาหน้ามาเป็นพนักงานครัว
เป็นเชฟ
เออเราทำกินเองแล้วเขียนเป็นหน้า
ได้ได้ได้แล้วทำกินเองได้
แล้ววันนี้วันนี้เจ๊ให้คะแนนเท่าไหร่สำหรับเด็กฝึกงาน
โอ้มีเท่าไหร่ผมให้เกินไปอีกสิบเท่า ไม่คือรู้ป่ะภาพที่ผมเห็นตอนแรกอะทุกคนเข้ามาผมก็จะแบบพูดพูดอยู่หน้าเนี่ยไม่ได้ทักทงทักทายไม่ได้เปิดคลิปด้วยกันแต่พอหันหลังกลับมาทุกคนคือแบบควัก นู่นสองคนไปแปะนู่นนี่ไปถือยกมานี่ก็ถือ
คือรู้หน้าที่ตัวเองหมดเลย
ผ่านโปรเนี่ยหนึ่งวันอะ
ใช่สั่งมาได้นะ L M M หนึ่ง
ใช่คือสั่งหน้าร้าน L M หนึ่ง ใช่เจ๊ให้นะก็ให้เกินเหมือนกัน อันนี้ถือว่ามาไม่ถึง 24 ชั่วโมงใช่ปะโดยเฉพาะคนนี้
คนนี้ก็อยู่ตลอด
เงียบๆไปเก็บเรียบหมดเลยติดสติ๊กเกอร์ติดสติ๊กเกอร์แต่ฝ่ายสองคนนี้ก็จะเป็นฝ่าย LINE MAN ร้านหน้าร้าน
สรุปติดผิดไหมนะ ไม่ผิดอ๋อโอเค
คิว ซี ให้ด้วย คิว ซี ให้ด้วยเออได้
อันนี้คือเป็นฝ่ายรับทำลายหลุด คิว ซี มาปุ๊บคือเขาจ้องมากเลยจ้องแบบเจ๊อันนี้หลุดคิวนี่เนี่ยอันนี้คือเขาจ้องนะเนี่ยอันนี้หลุด คิว ซี ไหมคะเนี่ยเขาถามเนี่ย
อุ้ยเอาได้ไหม
จริงนะ วันนี้ก็ต้องมากค่ะมากฝากให้มาควรในร้าน
ดีครับ
นี่คือกินกันกี่คนอ่ะ
โอ้สิบกว่าคนได้กินทั้งออฟฟิศแต่เบสไม่ยอมกินนะ
ทำไมอ่ะ
เขาจะชิมได้
แพ้กล้วย
ไม่แพ้
เขาอยากถามความรู้สึกคนแพ้กล้วยได้ปะ
มันไม่แพ้มันแค่ไม่ชอบกล้วยที่เป็นแบบว่า
เละ
เละแต่ว่ากลิ่นอะไร
แล้วเด็กแม่ป้อนไหม
หนูก็กินโตมาแล้วหนูแอปไม่แอปแอปแอปไม่ได้
ลองลองชิมลองชิม
ได้
ข้างหลังมีกล้วยบดนะเอาไหม
เรียกหนึ่งหกเก้าร้อย ได้ฝากร้านค่ะเจ๊สั่งได้ยังไงบ้าง
ก็ก็ก็เช็คมาทาง ไอ จี Facebook ช่องทางเพจ ไลน์ แอดได้ครับ
ไลน์แอดบอนาน่า
ว่าเราเปิดรอบวันไหนบ้างแล้วก็มีช่องทางไหนให้สั่งบ้างนะ
ใช่คือจริงๆเราไม่ค่อยตอบแชทจะทำเป็นระบบให้ลูกค้าจัดการตัวเองมากกว่าเน้นแบบพึ่งพาตัวเองเพราะว่าตอบไม่ไหวจริงๆเป็น เมื่อวานสี่หมื่นแชท ตอบไม่ไหวแต่ขายได้แค่พันสองพันคนมันไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องแบบขอโทษทุกคนก่อน
ใช่ก็ถ้าเกิดช่องทางไลน์ก็ add Bonnana แล้วมันก็จะมีเมนูให้ทุกคนลองกดเข้ามาดูว่ามีสั่งเปิดจองล่วงหน้า หรือว่าส่งเย็นอะไรวันไหนเข้าไปก็ได้ไปดูข้างใน
ส่วนใหญ่ถ้าทักมาถามส่วนตัวถามแบบมันมีปัญหาอะไรเงี้ยมาทางเฟซบุ๊กกับไอจีได้ แต่ถ้าไลน์อ่ะมันแบบกระหน่ำโหมอ่ะเคยเป็นไหม Timmy บัตรอ่ะเป็นปะ
ใช่ใช่โอเคนะคะ
โอเคครับ
น่ารักอ่ะน่ารัก โอเคฮะ
ขอบคุณค่ะ